สองก็คือปฏิฆะนะความ โกรธความขุ่นเคือง ความไม่พอใจต่างๆนะ อย่างเวลาเราเสพสิ่งที่เราชอบเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันเกิดความพอใจเกิดความติดใจเกิดความราคะความกำหนัดยินดีในกามคุณอารมณ์ แต่พอถ้าเราเสพในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันหงุดหงิด <laughs> เจอคนที่ไม่ชอบเจอโจทย์เก่าเจอคนที่เขาคิดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเราเราก็ ไม่ชอบละโกรธละขุ่นเคืองละ ได้สัมผัสอาหารถ้าเลิศรสก็ชอบเจออาหารรสไม่ดีก็หงุดหงิดใจละเนี่ยเกิดปฏิฆะขึ้นมานะ หรือว่า ถูกเขาว่าถูกเขาใส่ร้าย นะก็โกรธขุ่นเคืองใจต่างๆเนี่ยอารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันครอบงำจิตใจมันทำให้ใจเราเล่าร้อน เรียกว่าไฟในใจเนี่ยมันก็ถูกจุดขึ้นมา ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะแล้วก็ไฟแห่งโมหะนั่นเองนะ นอกจากกามราคะแล้วเนี่ย ปฏิฆะนะปฏิฆะนี่ถ้ามันเป็นมากๆบางทีเราก็ต้องใช้กรรมฐานช่วยเช่นนะ เจริญเมตตาเนี่ยพรหมวิหารการให้อภัยนะ นะบางทีนี่เรา ถูกเขาทำมาแล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจมันเจ้าคิดเจ้าแค้นเนี่ย เมื่อเราจมอยู่กับความอาฆาตพยาบาทคนที่เจ็บ ปวดมันก็คือตัวเรานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็สงสารตัวเองก่อนรู้จักการให้อภัยเมตตาตัวเองก่อนถ้าเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตัวเรานั่นแหละที่จะทุกข์ที่เราเจ็บปวดเมื่อเราให้อภัยตัวเองได้เราก็ค่อยให้อภัยผู้อื่นได้นะ ให้อภัยแผ่เมตตาไปมันก็จะคลายจากความเร่าร้อนตรงนี้ได้นะ